สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel ไทยนิวส์เอเชีย กับดิฉันสัสิชารัตนถาวรค่ะ เราจะมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ นำข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง TNA Channel ของเรานะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็จะดีค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารจากเราได้ก็คือทาง TikTok นะคะ ไปกดติดตามแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้มาเริ่มกันด้วยเรื่องราวของนักร้องกันก่อนก็แล้วกันค่ะ นักร้องคนแรกก็คือคุณศรีสุวรรณนั่นเองค่ะ วันนี้ไปที่ปปชนะคะ ไปร้องให้สอบพรรคการเมืองและนักการเมืองที่ยื่นแก้ไขจริยธรรมในรัฐธรรมนูญ บอกว่าเข้าข่ายขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ค่ะ ที่สำนักงานใหญ่ปปชจังหวัดนนทบุรีนะคะ นายศรีสุวรรณจันยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน เดินทางมายื่นคำร้องเพื่อขอให้ปปชนั้นไต่สวนและวินิจฉัยกรณีที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือพรรคการเมืองได้ยื่นแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราค่ะ โดยมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอำนาจปปช และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ในการตรวจสอบจริยธรรมนักการเมือง เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หรือไม่ ทางนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่มีพรรคการเมืองบางพรรคต้องการจะแก้ไขในประเด็นจริยธรรม และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงปปช ในการวินิจฉัยเรื่องดังกล่าวนะคะ ก็มีประเด็นที่อาจจะไม่ชอบด้วยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โดยตรง ที่บัญญัติเอาไว้ชัดเจนเลยว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภานั้นต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่ง
วันนี้องค์การรักชาติและแผ่นดินได้ยื่นคำร้องต่อปปชนะครับ สืบเนื่องจากว่า มี นักการเมืองและพรรคการเมือง
การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภากระทำการใดๆ
หลายกี่พรรค ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
อันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือว่าแทรกแซงหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐ
นะค่อนข้างเยอะว่า จะมีการเสนอแก้ไข
เพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมค่ะ
รัฐธรรมนูญในหลายมาตรา ที่สำคัญก็คือจะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่เกี่ยว
คุณศรีสุวรรณนั้นยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้มีนักการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองบางพรรค
กับ จริยธรรม นะฮะ ซึ่ง
ต่างมีบาดแผลจากการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญกันทั้งสิ้น
นักการเมืองและพรรคการเมืองเหล่านั้นเนี่ย
บางก็ถูกปปชวินิจฉัยส่งศาลฎีกาพิพากษาลงโทษ
น่าจะ แก้ไขเพื่อให้
บางทีก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก็เลยทำให้อดีตนักการเมืองหลายคนนั้นต้องพ้นจากตำแหน่ง
ตนเองหรือพรรคการเมืองของตนเองเนี่ย ไม่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคนะครับ หรืออาจจะถูกเล่นงานโดยคำวินิจฉัยของปปช
หลุดจากวงโคจรของการเป็นนักการเมืองไปเป็นจำนวนมาก
หรือแม้แต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งล้วนก็เป็นผลมาจากการฝ่าฝืนจริยธรรมแทบทั้งสิ้นค่ะ
นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนอะไรเลยที่
แล้วก็ยังมีเข้าคิวรอถูกไต่สวนและวินิจฉัยอีกเยอะเลยทีเดียว
นักการเมืองโดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือพรรคการเมืองต้นสังกัดนี่
เพราะฉะนั้นการที่พรรคการเมืองหรือว่านักการเมืองนั้น รีบเร่งขอแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในเรื่องที่เกี่ยวกับจริยธรรม
จะต้องเร่งรีบนะครับ เพราะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยประชาชนชาวบ้านกำลังทุกข์ร้อนเดือดร้อน
โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของปากท้อง เรื่องลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน
อันเนื่องมาจากได้รับปัญหาจากอุทกภัยเรื่องของสินค้าราคาแพง
ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ
เรื่องค่าครองชีพ
มาตราหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบห้า
นะครับหรือแม้แต่เรื่อง
ว่าด้วยการขัดกันแห่งผลประโยชน์โดยตรง
ที่เป็นปัญหา
ด้วยเหตุผลตรงนี้เองค่ะองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน
นะครับในเรื่องของการ ลดหมิ่นความเหลื่อมล้ำต่างๆนะครับซึ่ง
จึงต้องนำความไปยื่นร้องต่อปปช.
น่าจะเป็นภารกิจเร่งด่วนของ
เพื่อให้ดำเนินการไต่สวน แล้วก็มีความเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้
พรรคการเมืองสส
ตามอำนาจหน้าที่ของปปช.
นะครับพรรคการเมืองที่ต้องรีบแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชน
ตามพรป ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
แต่กลับมาเรื่องนี้นะครับที่จะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เสนอแก้ไข
ซึ่งถ้าหากว่าปปช.
รัฐธรรมนูญโดยเฉพาะใน
วินิจฉัยว่าเข้าข่าย
ที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรม
ก็อาจจะต้องส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกาค่ะเพื่อดำเนินการเอาผิดกับนักการเมืองต่างๆที่ลงชื่อในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราดังกล่าวต่อไป
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดผลประโยชน์โดยรวมของสังคมแต่อย่างใด แต่อาจจะเกิดประโยชน์ นะเฉพาะของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ไปเสนอ
ซึ่งเราก็เคยเห็นผลงานของปปช.เกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายครั้งหลายกรณีแล้ว
ยื่น แก้ไขนะครับซึ่งเท่าที่สดับ
และเนื่องจากพรรคการเมืองและหรือนักการเมืองนั้น
ติดตามเนี่ยก็มีอยู่สองพรรคการเมืองที่เสนอไป
กำลังจะเข้ามาก้าวก่ายอำนาจหน้าที่ของปปช.
นะครับมีพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยนะครับสองพรรค
โดยตรงอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องสั่งสอนนักการเมืองต่างๆ ให้จำเป็นบทเรียนเสียบ้างนะคะ คุณศรีสุวรรณเขาว่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ส่วนนักร้องอีกคนหนึ่งค่ะ ก็คือประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะ ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้ตรวจสอบอธิบดีกรมบัญชีกลาง หลังจากพบข้อมูลข้าราชการรั่วไหลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล หนึ่ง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  สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีนะคะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ขอให้ตั้งกรรมการตรวจสอบการปกปิดข้อมูลของอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในกรณีข้อมูลข้าราชการบำนาญของนายพลทหารตำรวจ และก็หน่วยงานราชการอื่นๆ ที่มีประวัติมีเบอร์โทรศัพท์นั้นตกไปอยู่ในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีจำนวนถึง สองหมื่นสามพัน รายชื่อค่ะโดยมีเหยื่อที่โดนกระทำไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบหก ราย แล้วก็ถูกดูดเงินไป สี่สิบแปด ราย โดยไม่ยอมแจ้งเหยื่อที่รายชื่อหลุดไปให้เจ้าของรายชื่อนั้นได้รับทราบ ถ้าหากพบการกระทำความผิด ก็ขอให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญาด้วย ผ่านทางคุณสมภาสนิลพันธ์ ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณอัจฉริยะนั้นก็นำเอกสารหลักฐานที่อ้างว่าเกี่ยวกับกรมบัญชีกลางนั้น มีการปกปิดข้อมูลบัญชีรายชื่อของข้าราชการบำนาญ อย่างเช่นตำรวจแล้วก็ทหารมีถึง สองหมื่นสามพัน รายชื่อ ถูกนำไปขายให้กับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สืบเนื่องจากคดีนี้ทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองนั้น ได้จับกุมขบวนการคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน ตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ หลังจากนั้นเขาก็ขยายผลไปตรวจยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ปรากฏว่ามันมีข้อมูลค่ะ เป็นรายชื่อของข้าราชการระดับสูงจำนวนมาก ที่ถูกนำข้อมูลไปขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และจากการตรวจสอบข้อมูลมีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบหก รายนะคะ ที่มีการไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ทั่วราชอาณาจักร ว่าถูกขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นหลอก และ สี่สิบแปด รายสูญเสียเงินมากกว่า ร้อยล้านบาทค่ะ พบรายที่เสียเงินมากที่สุดก็คือหลัก สิบ ล้านบาททีเดียวคุณผู้ชม คุณอัจฉริยะยังบอกด้วยว่ากรมบัญชีกลางนั้นมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการ แต่ข้อมูลเหล่านี้กลับหลุดไปยังขบวนการ call center
คือตอนนี้สองหมื่นสามพัน รายชื่อเนี่ย
รวมทั้งยังพบว่ามีข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชด้วยอุ๊ยอันนี้เรื่องใหญ่แล้วนะ
มีคนที่ไปแจ้งความ นะครับ จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบหกราย นะครับทั่วราชอาณาจักร
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่
แล้วก็มี สี่สิบแปดคนเนี่ย
ค่อนข้างที่จะ
ไปกดลิงก์
ซับซ้อนแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวด้วย
ในแอปของกระบวนการ call center
ซึ่งกรมบัญชีกลางนั้นปกปิดเรื่องนี้ค่ะ
จำนวนทั้งสิ้นสี่สิบแปดรายที่สูญเสียเงินไป
โดยอธิบดีกรมบัญชีกลางอ้างว่าข้อมูลหลุดไประหว่างที่มีการปรุงปรับปรุงระบบ
จำนวนมาก บางคนก็เกลี้ยงบัญชีเลย แล้วก็ไม่สามารถตามเงินคืนได้
แล้วก็ไม่ได้แจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบ รวมถึงไม่ให้ความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ก็ระดับสูงระดับพลเอก ระดับพลตำรวจโท
หรือว่าสคสหรือว่าพี
ก็คือเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างอย่างเช่น
ดีพีเอ ค่ะ ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
พลตำรวจโทธินราชหนองพิทักษ์อย่างเงี้ย
ในการที่จะสืบสวนสอบสวนข้อมูล
นะครับซึ่งทำงานอยู่ในสำนักพระราชวัง
ปัจจุบันนั้นยัง
มีท่านองคมนตรีนะครับแล้วก็มีทั้งพลเอกที่เป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ นะครับแล้วก็มีข้าราชการระดับสูงแต่ละของแต่ละกระทรวงนะครับซึ่งเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งนั้น นะครับแต่อธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับไม่ให้ความร่วมมือกับ พี ดี พี เอ นะครับนะปกปิดข้อมูลแล้วก็ปฏิเสธความรับผิดชอบอ้างว่าสามรายชื่อเนี่ยมีคนที่ไปแจ้งความนะครับ จำนวนทั้งสิ้นสองร้อยเก้าสิบหกราย นะครับทั่วราชอาณาจักรแล้วก็มีสี่สิบแปดคนเนี่ย ไปกดลิงก์ ในแอปของกระบวนการ call center เนี่ยจำนวนทั้งสิ้นสี่สิบแปดรายที่สูญเสียเงินไปจำนวนมากนะครับบางคนก็เกลี้ยงบัญชีเลยนะแล้วก็ไม่สามารถตามเงินคืนได้
ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการฝ่ายไหน
ก็ระดับสูงระดับพลเอกระดับพลตำรวจโทก็คือเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่น พลตำรวจโทธินราชหนองหานพิทักษ์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งทำงานอยู่ในสำนักพระราชวังมีท่านองคมนตรีนะครับแล้วก็มีทั้งพลเอกที่เป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ นะครับแล้วก็มีข้าราชการระดับสูงแต่ละของแต่ละกระทรวงนะครับซึ่งเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งนั้น นะครับแต่อธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับไม่ให้ความร่วมมือกับ พี ดี พี เอ นะครับนะปกปิดข้อมูลแล้วก็ปฏิเสธความรับผิดชอบอ้างว่า ข้อมูลเนี่ยหลุดไปในช่วงอาจจะมีการปรับปรุงระบบ ของกรมบัญชีกลางซึ่งเรื่องนี้มันจะใครจะทำอะไรก็ช่างแต่มันหลุดไปอยู่ที่ call center ถึง สองหมื่นสามพัน รายชื่อซึ่งอธิบดีกรมบัญชีกลางควรจะต้องแจ้งให้กับผู้เสียหาย สองหมื่นสามพัน รายชื่อว่ารายชื่อของคุณพร้อมประวัติเนี่ยนะครับ ถูกขบวนการ call center เนี่ยได้ได้ไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้เขาได้รู้ว่าเออมีมีกระบวนการ call center เนี่ยได้รายชื่อพร้อมประวัติเบอร์โทรทุกอย่างไปเท่านั้นยังไม่พอ คนร้ายเนี่ยยังได้ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินที่ปปช.ด้วย นะครับของข้าราชการเหล่านี้
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ผู้ผู้ที่ถูกโดนเนี่ยเป็นระดับสูงเนี่ยค่ะ
ใช่
ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเป็นข้าราช การภายในที่เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลด้วยหรือเปล่า
คือจริงๆข้อมูลเนี่ยตอนแรกเรายังไม่ทราบว่าตอนนี้ว่าตอนแรกออกมาจากไหนต่อมาก็มีการ ทำหนังสือมาสอบถามที่กรมบัญชีกลางแล้วก็ ตรงจึงยอมรับว่าเป็นเอกสารของกรมบัญชีกลางจริงที่หลุดไปและต่อมาก็มีการประชุมร่วมกันระหว่าง พี ดี พี เอ นะครับกับทาง อธิบดีกรมบัญชีกลางซึ่งอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับไม่ให้ความร่วมมือทั้งที่ทาง พี ดี พี เอ ก็บอกแล้วว่าจะต้องแจ้ง รายชื่อ สองหมื่นสามพัน รายชื่อเนี่ยให้กับผู้เสียหายทราบโดยเร็วเพราะฉะนั้นจะเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างจำนวนมากแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นข้าราชการระดับสูงที่เป็นข้าราชการบำนาญซึ่งอายุเกินหกสิบแล้วเนี่ยนะครับระดับผู้ใหญ่ทั้งนั้นทั้งแม้กระทั่งองคมนตรีแม้กระทั่งท่านธิติราชหนองหานพิทักษ์อย่างเงี้ยหรือพลเอกต่างๆซึ่งมีคนหลงเชื่อเนี่ยกดลิงก์ไปเนี่ยสี่แปดคนก็สูญเสียเงินไปจำนวนมาก
ซึ่งในปัจจุบันท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางคนนี้ยังไม่มีการตั้งกรรมการสอบใดๆทั้งสิ้นหรือมีคำสั่งให้พัก
ยังไม่มีการทำอะไรเลยยังยังปฏิเสธลอยอยู่โดยอ้างว่าอาจจะหลุดไปในช่วงของการปรับปรุงระบบ ซึ่งจะปฏิเสธยังไงก็ช่างอ่ะแต่ความต้องการของพวกเราคือคุณจะต้องแจ้ง สองหมื่นสามพัน รายชื่อให้ทราบแล้วว่าชื่อของพวกคุณเนี่ยหลุดไปอยู่ในมือขบวนการ call center นะครับ ต้องแจ้งให้เขาทราบอ่ะเพราะฉะนั้นทาง call center เนี่ยที่เราจับได้เนี่ยเขาก็ยังเขาก็ยังเล่าว่ายังมีเครือข่ายของเขาอีกจำนวนมากที่ได้รายชื่อนี้ไป
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้ามาชมข่าวกันต่อค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย น้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ